สวัสดีครับ นี่คือแปะก๊วยนะทุกคน นี่ผมกำลังเอาไส้ออกนะครับ ผมจะเอาไปทำโจ๊กนะครับ เป็นส่วนผสมของโจ๊กนะครับ นี่นะครับแกะเอาไส้ออกนะครับ เขาจะมีไส้ขมๆอยู่นะครับ ค่อยๆแกะทีละเม็ดนะครับ แปะก๊วยนี่ต้มแล้วนะทุกคน แปะก๊วยผมต้มแล้วนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะไส้ข้างในเขานะครับ นี่ครับนี่ครับ เราเอาออกมานะครับ แกะทีละเม็ดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอแกะเสร็จแล้วทุกเม็ดนะครับ เราก็นี่นะครับ เอามาหั่นนะมาสับนะครับ สับให้เขาละเอียดนะครับ นี่นะครับสับ เสร็จแล้วพอสับละเอียดได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไปใส่ในหม้อที่เราเตรียมต้มนะครับ ต้มน้ำไว้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะรอให้น้ำเดือดนะครับ ระหว่างรอครับนี่ครับข้าวสารนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดครับ ผมใช้ข้าวหอมมะลินะครับทุกคนข้าวหอมมะลินะครับนี่นะครับ รอครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่น้ำใส่นี่ครับ น้ำเดือดแล้วนะทุกคน ใส่แปะก๊วยเข้าไปเห็นแปะก๊วยนะครับ เสร็จแล้ว ใส่ข้าวตามลงต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ถ้าน้ำไม่เดือดใส่ลงไปแล้ว ข้าวเขาจะติดก้นหม้อนะครับ แล้วจะทำให้ไหม้นะครับ ถ้ารอให้น้ำเดือดแล้วปัญหานี้จะหมดไปนะครับแล้วคราวนี้เราก็ต้องคอยคนนะครับ คอยคนไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการคนก็ทุกคนนะครับ ถ้าคนอย่าขูดก้นหม้อนะครับ ถ้าขูดก้นหม้อนี่ดำนะครับ ข้าวจากสีขาวจะดำเลยนะครับ อันนี้ข้าวเริ่มแตกแล้วนะครับ เด็กก็ยังคนอยู่นะครับ เนี่ยครับ ข้าวสีขาวถ้าเราคนแรงๆนะครับ ไปขูดก้นหม้อนะครับ ข้าวดำครับเสียหมดเลยนะครับ นี่คือได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับ พอจะข้าวแตกๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ โจ๊กของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรุงรสชาติให้ทุกคนชมด้วยนะครับ ผมปรุงเลยนะครับ คือหม้อนี้ ใครทานก็คือรสชาติเดียวกันเลยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็นี่คือน้ำตาลนะครับทุกคน ตามด้วยเกลือนะครับ นี่ผมปรุงให้ทุกคนชมเลยครับเนี่ย ถ้าทุกคนนับนะครับ ที่ผมใส่ลงไปเท่าไหร่นะครับ คือได้เลยนะครับ แล้วก็คนอนะครับ คนอนี้จะไม่มีผงชูรสนะครับ ทุกคนเป็นคนอที่ไม่มีผงชูรสนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้รสชาติเข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ผมปรุงแบบไม่ได้หลังกล้องไม่ได้ปรุงเพิ่มอะไรเลยครับ ตามนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับมาชิมให้ทุกคนชมเลยนะครับ
ร้อน
โอเคนะครับ เชฟเขาบอกโอเคนะครับทุกคน นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ สุดท้ายครับ พอรสชาติได้แล้วก็น้ำมันงาครับ ก็คนให้น้ำมันงาเข้ากันครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ